ไม่เสียภาษาไทยโดย PK XC
ขอขอบคุณภาพจาก JZ Boy
เอ้ยเจออะไรบางอย่างเนี่ยเฮ้ยแกราม ผมหาให้หมดตามลากแกถึงนรกนี่แหละ งั้นตาย ตามลากแกถึงนรกเอาให้นรกกินหัวแกแน่ โอ้ ว้าว ว้าว มากันเยอะเลยมาเร็วกว่าที่นัดนะโอ้ ยายนั่นทำอะไร มันตัวน่าสงสัยเฮ้
เออ แย่
น่าสงสัย น้ำยานี่ โอ้ย
อืม
โอ้ นั่นมันตุ๊กตาไก่นี่
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ว้าวต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เออสิ เออฉันน่าจะทำมันตกนะ
โทษทีที่ทำมันตก ไอ้เจ้าเกียงกอยนั่นว่าแต่ ตุ๊กตาไก่นั่นเหรอ
ใช่
เอาไว้ทำอะไร ของนี่ อร่อยนะลองกินดูสิแบรนด์น้ำส้มใช่ไหมเนี่ย
นี่
นะ
เอาไปดู
นะอะไรเหรอ
นะถ้าตุ๊กตาไก่ตกไปในลาวามันจะเกิดเจ้านี่จำไว้
Wall of Flesh แค่เรื่องหลอกเด็กน่ะ
เฮ้ยฉันเชื่อนายเลย
ไม่เอาหน้าชูซี่
ฉันเชื่อนายเลย
เฮ้
เชื่อ
ไก มานี่ฮิฮิในคลิปเห็นไหมไอ้น้ำส้มไอ้ส้ม ไอ้น้ำส้มรู้หรือเปล่า มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมแค่เกิดมันแค่เรื่องหลอกเด็กมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ไอ้น้ำส้มแกดูนี่ แกเพื่อนเราคนเดียวกับฉันเพราะงั้นแกต้องเป็นสักขีพยานของฉัน
เฮ้ยฉันเตือนนายแล้วนะ
มันแค่เรื่องหลอกเด็กเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไรนะ
ฉันเตือนนายแล้ว
ลงไป
เตรียมอาวุธให้เรียบร้อย
เตรียมมะนาวเลยเพื่อน
มันคือระเบิดผึ้ง
เฮ้ยไม่แค่เรื่องหลอกเด็กนะใครจะไปเชื่อ
ลงหรือเปล่า
โอ้ไม่ลงอ่ะ เพื่อนไอ้ดำ น่าจะไม่ได้ผลนะรอนแค่รอเล่นนะ นั่นไงไกด์มันถูกเผาแล้ว ไอ้ดำแกสร้างเรื่องอีกแล้ว โอ้ my god
ลำบากแล้วไง
หนีหนีหนีอ่ะอันนี้อะไร ฮะบอกนะว่า มันคือเรื่องจริง
นี่แน่ไปแล้วล่ะ ไอ้เรื่องเง่า
ว่าจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องโกหกอ่ะ ก็เลยนะ สร้างเรื่องเลยใช่ไหมได้ระเบิดน้ำมะนาวว้าว
มันคือผึ้ง
แล้วบนน้ำผึ้งเหรอ ขอโทษทีฉันสร้างภาพผิด
เฮ้ เดี๋ยวเนี่ย นี่แน่นี่
โทษมันไม่ใช่เรื่องจริงตายซะ วิ่งหนีไอ้ส้ม
นี่ฮะ
โอ้ว้าวนี่
แมน
นี่
ระวัง
ไอ้ส้มระวัง เอ้ยทำสีหน้ายังไงไอ้ส้มมานี่ เอ้ยนี่เอ๊ะนี่เดี๋ยวไอ้ส้มโอ้ย
ช่วยดีนะฉันยิงทันเว้ย นี่แน่
ไม่เว้ย ไอ้ส้มจัดการมันเร็วหาทางเขาอยู่ไอ้ดำ มันจับซูซี่ไปแล้ว เรียกว่าไอ้เขียวพอเรียกชื่อย่อๆก็ได้ไม่ต้องเรียกชื่อจริง เฮ้ย โอ้ยฉันเกลียดแกไอ้ส้ม โอ้แย่แน่ ตอนนี้ไอ้เขียวมันติด อยู่กับมันแล้ว
อ่ะ นี่แน่
โอ้อะไรอ่ะ ไอ้เห็นไหมไอ้ส้มฉันก็คิดเหมือนนายมันคือ นั่นไง
มาแล้วงา
หลามอย่างเท่ โอ้ยวะ ไม่คิดเหมือนนายไอ้ส้มไม่คิดเหมือนนายแหละ คนเรายังไม่ตาย
มันตายยัง นี่แน่นี่แน่ว้าว อ่ะถุงอะไรเนี่ย
ต้องบอกว่าออฟฟิศ ฮะฮะวะ
นี่
เอาเปิดได้ไหมอ่ะ
เอาไปไอ้ตูด
ข
ของนาย
อใช้ล่ะ
ไม่มี
ไอ้เขียวว้าว
อ่ะไปกันเถอะ
นี่มัน
อ่ะมาเร็ว
โอ้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่เอากลัวหลาม ไอ้ส้ม อย่าไปแล้วไม่กลัวนี่เอาน้ำส้มแกจะไปไหม เหมือนโซวันโปรดปาน
ไปไหม
ว่าแต่ไม่ส้มโอเคไอ้แดง ไปเลย
ไปโลด
น้ำส้มชาน
นี่แน่
ถุงปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดี
ขอบคุณไอ้เขียว
อะ
โอ้
โอ้อาวุธอย่างเยอะ
ฉันเอาอันนี้นะฉันชอบดีฉันชอบดาบ
แล้วของทั้งหมดเนี่ยอะ
โอ้ย น้ำส้ม เอ้ยน้ำส้มสันอะ
เอาไป
ฮาร์ดมอนเตอร์เหรอ
มั้งอันนี้ด้วย
โอ้ โอ้ยหนักเกินฮ่าวเนี่ยของใหญ่กว่าฉันแฮะ
มันหนัก ฉันขอนึง ก็น่าจะเอาเองนี่ไปละ
ที่ไหน
ไปด้วย
โอ้ยแสบตา หลามอย่างเท่ เฮ้ยว่าแต่บ้านเราล่ะ เอ้ยต้องไปเก็บของใหม่แล้ว See you tomorrow. บ๊ายบายครับขอบคุณที่มารับชมสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
อย่าลืมกดไลค์ของคุณเจเซตบอยด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ